สิปะยางพี่น้องเจ้าของบอกว่าให้สลับยางแต่ว่าแกะออกมาแล้วมันแตกจังซี่จะปะนะคะเพราะว่าเจ้าของรถไม่อยู่นะคะนี่ถ่ายวิดีโอเป็นหลักฐานด้วยค่ะว่ามันแตกใหญ่มากแต่ยังไงก็ต้องปะนะคะเพื่อที่จะทำเข้าไปประกอบในล้อได้นะคะถ้าไม่ปะก็ไม่ได้เพราะเจ้าของเขาไม่อยู่เบอร์โทรก็ไม่ได้ขอไว้เราจะทำการปะกันนะคะทีนี้อันดับแรกเราก็เอาบอสของเรานะคะมาเสียบเข้ากับสายลมนะจ๊ะนี่สิเข้าบ่เข้าเห็นไหมพี่น้องเห็นไหมแผลมันใหญ่มากนะทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยพี่น้องเอ๋ยแต่ว่าความจำเป็นของเราก็คือคนรถเขาไม่อยู่นะคะเขาถอดหางไว้ให้เราถอดล้อแล้วก็ทำนะคะตอนแรกเขาบอกเอายางนอกมาสลับแต่แกะมาแล้วยางในมันใช้งานไม่ได้นะคะเขาไม่ได้บอกว่ายางเขารั่วนะพี่น้องเขาบอกว่ายางนอกเขาแตกยาเขาถามอยู่นะว่ายางในไม่เป็นไรใช่ไหมไม่เป็นไรใช้เส้นเดิมครับเจ๊ว่าสันว่าโอ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ยเป็นเขาถอดแล้วทีนี้จงไว้ตาหางรถพ่วงกันไหมเขาก็ขับไปไหนแล้วไม่รู้สิทีนี้เวลาเราแกะนะคะนี่เห็นไหมมันใส่เข้าไปไม่ได้เด้อพี่น้องเด้อถ้าใส่ก็คือรั่วอย่างเดียวนะจ๊ะนี่เจ๊ตุ๊กตาก็ต้องพิถีพิถันในการเจียยางนะคะเพราะว่ามันแผลใหญ่มากเดี๋ยวมันสิลุยใส่มือพี่น้องท่านยังไงแบบนี้เจียยากแน่จักหน่อยนะจ๊ะเพราะว่าหาวิธีของมันเด้อมันแบบแตกแบบซิกแซกพร้อมเถอะนะนี่ล่ะคือปัญหาของเฮาคือเฮาบ่ขอเบอร์โทรลูกค้าไว้เด้อพี่น้องเด้อก็ไม่คิดว่ามันจะมีปัญหาคราวหลังจะได้ขอเบอร์โทรไว้อยู่เด้อเจียไปเรื่อยๆนะคะเอิ้นงานหมูจ้ะเจียออกให้กว้างนะคะกว้างกว่าที่มันแตกตรงนี้นะคะต้องเจียให้กว้างนะคะแล้วเราจะมาทากาวดำกันปะได้นะจ๊ะเจ๊ตุ๊กตาสามารถใหญ่กว่านี้ก็ปะมาแล้วความผิดเราเองนะคะเราไม่ได้ถามเบอร์ลูกค้าไว้เนาะถ้าจะเปลี่ยนยางใหม่ให้ก็กลัวเขาว่าปะใส่ดีกว่านี่มาทานบ่ค่อยตัดสินใจแทนเลยส่วนสิมาบอกว่าโอ้สิแก้อ้อยแล้วยางข่อยคือบ่แล้วนะปะนะคะปะเหมือนเดิมพี่น้องแต่จะใช้ยางดิบใหญ่หน่อยนะคะก็อัพราคาขึ้นจากเดิมนะคะมันเหมือนปะกัน5แผลเลยเดี๋ยวนี้ นี่ ยางดิบนะจ๊ะ 2 แผ่นเหมือนเดิมค่ะ ตัดยาวเลยนะคะ เพื่อที่เราจะมาเทียบกับ ยางที่มันแตกนะคะ ตัดยาวเลย ตัดออกมาเลย เทียบกันนะคะว่า ขนาดไหน มันต้องให้พอดีนะคะเหลื่อมนิดนึงเพราะว่าเหลื่อมล้ำนิดนึงเพราะว่าเวลามันยางมันเปื่อยออกมามันจะได้ไม่ใหญ่จนเกินไป ยาวอยู่เด้แกะออกนะคะแกะออกเหมือนเดิม คำนวณผ่านไปเลย ต้องเป๊ะนะคะ แตกก็แตกว่าตรงเนี่ยแตกสลับ นี่ใหญ่ไหม นี่สองแผ่นที่สองนะคะ กบลงไป มันจะเปื่อยของมันตัวเองมันไม่ถึงอ่ะเดี๋ยว นิดนึง นิดนึงนิดนึง ต้องหนานิดนึงนะคะเพราะว่า มันใหญ่เนาะ แตกใหญ่มาก นี่ ได้อยู่ได้อยู่ อากาศอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ เราก็จะไปทำการปะกันนะคะ ใหญ่กว่านี้มีอีกไหมใช่ไหม เจ๊ตุ๊กตาทำได้ คุณก็ทำได้เดี๋ยวนี้ เห็นไหมมันต้องเอายางในมาใส่ นะ นี่เห็นไหมคะ เยี่ยมมาก หลังจากที่เราติดสติมเรียบร้อยแล้วนะคะติดยางดิบเนาะ เราก็จะมาทำการปะกันนะคะเป็นปะแบบไฟฟ้านะคะแต่ว่าเราขึ้นครั้งเดียวไม่ได้เลยพี่น้องเดี๋ยวต้อง ขึ้น 2-3 ครั้งนะคะเพราะว่าแผลมันยาวแล้วก็ใหญ่มาก
อยู่ใส่ว่านในกระเป๋าบอก
เห็นไหมเห็นไหมความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นนะคะ แผลใหญ่ขนาดไหนช่างก็ปะได้นะจ๊ะ เทสเตานะคะ เทสเตา นี่ได้แล้วได้แล้ว หลังจากที่ได้แล้วเราก็ขึ้นเตาทุกครั้งต้องเทสระบบนะคะว่ามันตรงไหม แผ่นรองอยู่คงที่หรือเปล่า นี่เช็คความเรียบร้อยนะคะ คลิปนี้เจ๊ตุ๊กตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนะคะ ขอบคุณค่ะ